กับขนมเค้กเชอร์รี่ นี่น่าทานไหมคะ มีช้อนส้อมด้วยนะ อ่า ที่น้องมิกขอไว้นะคะ กลับมาพร้อมกับขนมเค้กน่ารักน่ารัก ระบายด้วยสีชอล์กนะคะ วันนี้เริ่มต้นกันด้วยขนมเค้กก้อนนี้ก่อนเลย โอเค ตอนนี้สีชอล์กที่สั่งเนี่ยมาส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ สีก็คือครบแล้ว แล้วก็สีไม้ก็มาแล้วนะคะ มาหลายสีเลย เดี๋ยวจะวาด เอ่อ คัพเค้กช็อกโกแลตเนาะให้กับน้อง น้องเจนนะคะ น้องเจน วันนี้เอาเป็นเค้กเชอร์รี่ มีเชอร์รี่ทั้งหมดสามลูกนะ ให้กับน้องมิก เดี๋ยวรอเข้ามาก่อนนะคะ ก็เป็นขนมเค้กที่น่าทานมากๆเลยนะคะ เป็นสตรอเบอรี่ แล้วก็สอดไส้สีเหลือง สีเหลืองเป็นไส้ครีม <laughs> มันหรือเลมอน <laughs> แล้วแต่จะจินตนาการ ตัดแบ่งนะคะ ใส่จาน แล้วก็มีช้อนส้อม ช้อนส้อมอะเราสามารถที่จะเอาไว้ฝั่งเดียวกันแบบนี้ก็ได้ หรือว่าคนละฝั่งก็ได้นะคะ อันนี้ก็พอดีว่ากะระยะไปชิดซ้ายแล้ว ก็เลยเอาช้อนส้อมมาไว้ฝั่งขวา อันนี้แล้วแต่น้องๆจะไปวาดต่อยอดเองได้เลยนะคะ อันนี้ก็วาดมาเป็นไอเดีย เป็นแนวทางนะ อ่ะเดี๋ยวพี่ปูเริ่มไปก่อนเลยนะคะ เริ่มไปก่อน จะได้ไม่ ไม่ใช้เวลาเยอะนะคะ เดี๋ยวน้องๆคงเข้ามาพูดคุยกันนะ อ่ะ เลิกเรียนกันแล้วหรือยัง ไปเลยนะคะ พี่ปูเริ่มต้นวาดภาพนี้ยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เริ่มต้นจากการใช้สีแดงนะคะ อันนี้เป็นสีแดงที่ปลอกหุ้มมันหลุดก็เลยใช้ฟิล์ม ฟิล์มอาหารอะ ฟิล์มปิดอาหารถนอมอาหารเนี่ย ห่อไว้นะคะ มันจะได้ไม่เลอะ มา เชอร์รี่วาดยังไงก่อน เชอร์รี่นะคะ ก็วาดคล้ายๆรูป คล้ายๆแอปเปิลน่ะ แต่ผลเล็กๆ มันก็คือจะแบบเป็นเหมือนรูปหัวใจ แล้วก็มีโค้งบนโค้งล่างแบบนี้นะคะ นี่คือรูปทรงของผลเชอร์รี่นะคะ อ่า แล้วก็ลงสีเลย ค่อยๆระบายไปนะคะ เราจะวาดเชอร์รี่ก่อน เพราะว่าเราจะวาดจากบนลงล่างนะคะ จากหน้าสุดไปหลังสุด เพื่อเป็น เขาเรียกว่าเป็น layer เป็นชั้นๆไปนะคะ สีชอล์กต้องค่อยๆระบายนะคะทุกคน เพราะว่าเราต้องการกำหนดรูปทรงนะคะ วันนี้แบบจะต้องงานจะต้องละเอียดนิดนึงนะคะ เป็นงานของกินเนาะ อาหารเป็นอาหาร สวัสดีค่ะ ทักทายได้นะคะ ใครเข้ามาแล้ว วันนี้วาดขนมเค้กเชอร์รี่ เริ่มต้นจากเชอร์รี่ก่อนเลย เอาเชอร์รี่ไว้บนสุดนะคะ อ่า เชอร์รี่สีแดงแบบนี้นะคะ ก็แต่งให้มันดูกลมๆ น่ารักน่ารัก เล็กใหญ่แล้วแต่ แล้วแต่ว่าเราจะทำขนมเค้กชิ้นแค่ไหน แบบนี้นี่คือเชอรี่นะคะ แล้วก็ใช้สีเขียวเป็นก้านนี่ต้องเล็งนิดนึงนะ เพื่อว่ามันต้องเป็นเส้น นี่นะคะ ใช้สีเขียวเป็นก้านแบบนี้ เขียวอะไรก็ได้นะคะ อ่า จะเขียวเดียวกับพี่ปูก็ได้ พอได้เชอรี่แล้วนะคะ เราก็จะทำครีม ครีมเนี่ย เราจะใช้สีแบบชมพูอ่อนๆ หรือจะใช้สีขาวก็ได้นะ แต่สีขาวกลัวจะมองไม่เห็นก็เลยใช้สีชมพูนะคะ วาดเป็นโครงก่อน เหมือนดอกไม้ วาดเป็นโครงเหมือนดอกไม้นะคะ แล้วก็ลงสี เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ความใส่แรงเงาทีหลังอีกทีนึงนะคะ เราลงสีไปก่อนนะคะ แบบนี้ นี่ วนๆแบบนี้เลยค่ะ หรือใครจะเอาสีขาวมาผสมด้วยก็ได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าอยากจะให้มันดูแบบละมุนละมุนขึ้นนะคะ ก็ใช้สีขาวมาช่วยเบลนได้นะคะ อ่า ลงไปก่อน แบบนี้ อืม ช่วงที่แบบสีชนกันน่ะ ก็ค่อนข้างระวังนิดนึง ก็ใช้ทิชชู่มาเช็ดนะคะ ถ้าอยากให้มันดูสะอาด มันจะติดสีกันง่ายมาก อันนี้จะเป็น เอ่อ เนื้อครีม ครีมที่อยู่ด้านบนเนาะ เราเอาเป็นสี สีชมพูเนาะ สีชมพูมาทำเป็น มาทำเป็นเงา อย่างนี้ก็ได้นะคะ มาทำเป็นแบบเหมือนเป็นขอบเขาอะ เพื่อให้มันดูมี มีมิตินะคะ มีมิติของครีมตัวนี้ หรือจะใช้สีเทาก็ได้นะคะ ตอนแรกพี่ปูใช้สีเทาแต่รู้สึกว่ามันซีดไปก็เลยเปลี่ยน ลองเปลี่ยนมาเป็นสีชมพูดู เพื่อให้มันเห็นเป็นแบบภาพที่มันนูนขึ้นมา แบบนี้นะคะ อ่า เหมือนเราบีบ บีบเป็นเส้นๆ เหมือนที่เวลาเขาบีบครีมอะค่ะ อันนี้แล้วแต่นะคะ ทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้ ทีนี้เราจะเป็นเนื้อขนมเค้ก เนื้อขนมเค้กเนี่ยจะใช้สีชมพูนะคะ ใช้สีชมพู มันจะเป็นสามเหลี่ยมเนาะ ก็ค่อยๆล่างไปนะคะ ขีดแบบนี้ก่อน แล้วมันจะต่อเนื่องไปอยู่ที่ด้านบนใช่ไหม ค่อยๆ แล้วก็ตีโค้งลงมา เนี่ยค่ะ แล้วก็ขีดต่อกัน แบบเนี้ยก็คือได้ขนมเค้กเหมือน เหมือนเคยวาดด้วยสีไม้ไปให้เรารอบหนึ่งนะคะ ขนมเค้กนะ แล้วเราก็ลงสีได้เลย เอาสีชมพูหรือสีอะไรก็ได้นะคะ อยากได้เค้กอะไรก็เอาสีนั้นนะคะ แต่วันนี้จะใช้เป็นเค้กเชอร์รี่ จะเป็นสีชมพู ชมพูอมแดง เหมือนมีส่วนผสมของเชอร์รี่อยู่ข้างใน เอ่อ อันนี้ภาพนี้จะเน้นแบบสีชมพู Pink Lover <laughs> เหมือน Pink Lover นะคะ อ่า ก็ระบายง่ายๆเลยค่ะ เอาสีชมพูลงให้เต็ม นะคะ ใช้สีชอล์กนะคะ ทักทายได้นะคะ วันนี้เรามาวาดขนมเค้กเชอร์รี่ วาดง่ายๆ ง่ายมากๆ ใครชอบทานขนมเค้กบ้าง นี่เลยค่ะ ใครอยากขอรูปอะไรพิมพ์บอกได้นะ พรุ่งนี้จะได้วาดให้นะคะ จะมาไลฟ์ทุกวันนะคะ สี่โมงเย็น ไลฟ์วาดรูปเล่นนะคะ ไลฟ์วาดรูป เผื่อน้องๆอยากให้วาดอะไร เป็นไอเดีย ก็แจ้งได้เลยนะคะ จะแบบไปออกแบบมาให้ อันนี้ก็ได้ละ ชั้นแรก นี้เราจะสอดไส้เลมอน เราก็ขีดลงมา ขีดลงมาสองฝั่งแบบนี้ กะก่อนนะคะ แล้วเราก็ลากแบบนี้ หนึ่ง layer เป็นเค้ก เค้ก layer อ่ะ เอียงสมุดนิดนึงจะได้ระบายง่ายๆ ก็ลงสีไปเลยค่ะ แบบนี้ นะคะ ใครจะวาดขนาดเท่านี้หรือเล็กกว่านี้ก็ได้นะ อันนี้มัน พี่ปูจะวาดอันใหญ่มาก ชิ้นใหญ่ หรือจะแบบ จะให้มันเล็กกว่านี้นิดนึงก็ได้นะคะ จะเต็ม เต็มกระดาษ หรือใครจะวาดแบบหนึ่งแผ่นเนี่ยให้มันมีหลายขนมเค้ก ก็ทำได้นะคะ มีเค้กหลายๆแบบ เหมือนคล้ายๆเมนูอาหาร คล้ายๆเมนูขนมอะไรเงี้ย ก็ทำได้นะคะ ได้ละค่ะ หนึ่ง layer แล้วก็มาอีกชั้นหนึ่งเราก็ใช้ เราก็ใช้สี เราจะทำหมดสองชั้นนะ เอาขนมปังสลับ สลับขนมปังนะคะ แบบนี้ ก็ลงไปนะคะ แต่เดี๋ยวชั้นสุดท้ายอ่ะ เราจะวาดเชอร์รี่ที่อยู่ด้านหน้าก่อน เราจะมีแบบเชอร์รี่สด หรือเชอร์รี่เชื่อม ใดๆ <laughs> วางประดับสองลูกนะคะ เราต้องวาดเชอร์รี่ก่อน แล้วเราค่อยลงข้างหลัง เพราะว่าอันนี้มันไม่มี layer มันไม่เหมือนวาดในแอป อ่า นี่นะคะ อ่า มาละ ชั้นนี้ได้แล้วค่ะ ชั้นขนมปัง สีชมพูได้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะวาดเชอร์รี่ก่อนนะ เราจะวาดเชอร์รี่ก่อน เราก็เอาสีแดงมานะคะ เราก็วาดลูกเชอร์รี่ แบบนี้ มันจะเป็นทรงแบบเนี้ยทุกคน เชอร์รี่มันจะเป็นทรงแบบนี้นะคะ อ่า สองลูก มันหัก มันหัก <laughs> จับยากนิดนึงนะคะ มองเห็นไหมคะ ค่อยๆนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้มันเป็นทรง เราก็ต้องค่อยๆระบายนิดนึง ค่อยๆขยาย มันค่อยๆเพิ่ม ถูแล้ว ถูๆไล่มานะคะ ให้มันเป็นทรง ไม่งั้นมันจะแบบ มันจะ พอมัน มันไปโดนเลอะแล้วเราต้องไปนั่งแก้ สวัสดีค่ะ ไม่ใช่คนไทยแน่เลย พิมพ์ภาษาอะไรเอ่ย อ่านไม่ออกขออภัยนะคะ อ่ะ แบบนี้นะคะ เบี้ยวนิดนึง อ่ะ แก้ก่อนแก้ แก้ให้มันเป็นทรง อ่ะ ได้ละ อีกลูกนึง เราจะวาดเชอรี่หมดสองลูก นี่นะคะ ลูกเอาเริ่มจากเล็กๆก่อนนะทุกคน แล้วเราค่อยเติมให้มันใหญ่ขึ้นได้ ถ้าใหญ่เราแก้เล็กไม่ได้นะ ถ้าเราวาดเริ่มต้นใหญ่แล้วเราเอามาทำเล็กไม่ได้นะ สีชอล์กอะค่ะ มันลบไม่ได้นะคะ แต่ทำเล็กๆก่อนแล้วเราก็ค่อยๆเติมเพิ่มให้มันใหญ่ขึ้นอันเนี้ยได้ ดีกว่า ดีกว่า นี่นะคะ เชอรี่อีกลูกหนึ่ง เราเป็นเชอรี่สดประดับนะคะ ประดับกับเสิร์ฟ เขาเรียกว่าเสิร์ฟขนมเค้ก แล้วก็มีเชอรี่สดมาด้วยนะคะ ให้มันดูกลมๆกว่านี้นิดนึง รู้ <laughs> สึกว่ามันจะบานออก <laughs> นี่ขนาดพี่ปูวาดไปพูดไปมันก็เละเลยนะคะ อ่ะ ลูก ลูกใหญ่หน่อยนะ อันนี้อยู่หน้า อยู่หน้านะ เป็นเชอรี่ลูกอยู่ใกล้กล้อง <laughs> จะบานหน่อยนะ จะเป็นเชอรี่ลูกโตนิดหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ใส่ก้านค่ะ ใส่ก้าน นี่ เอาก้านมา นี่นะคะ ก้าน ถ้าจะวาดซ้ำนี่เล็งให้ดีนะ ไอ้ก้านมันจะหนา มันจะไม่ค่อยน่ารักนะคะ มันต้องแบบเป็นก้านพอดีพอดี เนี่ย พอเริ่มเติมก็จะเริ่มเละ พอก้านมันหนามันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ มันต้องเป็นก้านแบบไซส์พอดีพอดี อีกอันนึงนะคะ อ่ะ ทีเดียวก็จบเลยก็ได้นะทุกคน แบบ ค่อยๆนะ หรือใครจะใช้สีไม้ สีไม้ทำช่วงก้านก็ได้นะคะ ถ้าแบบไม่ชัวร์ นี่ค่ะ อ่ะ ได้ละสองลูก หลังจากนั้นเราจะวาดเอาสีเหลือง วาดไส้ที่เหลือ เห็นไหม มันจะอยู่ข้างหลังแบบนี้ เห็นไหมคะ ที่เหตุผลที่ต้องวาดเชอร์รี่ก่อน เพราะว่าเชอร์รี่มันอยู่หน้าสุดไง นี่นะคะ เนี่ย เห็นปะ อืม ทุกคน มันต้องเรียงลำดับนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเราวาดเค้กไปแล้ว แล้วเราจะเอาเชอร์รี่ใส่ข้างหน้ามันวาดไม่ได้แล้ว นะคะ เรียงลำดับนิดนึง นี่เลย อ่ะ ลงสี เหลืองก็เป็นครีม เลมอน ไส้ครีมเลมอน นี่ น่าทานมากเลยอ่ะ หิวแล้วเนี่ย <laughs> นะคะ อ่ะ ใช้สีชอล์กนะ เสร็จแล้วเลย ขนมเค้กก้อนนี้ แล้วเราก็ใช้สีชมพูขนมปังอะค่ะ ตัดขอบอันล่างสุดนิดนึง ให้มันเหมือนเป็นแบบชั้นจบ ชั้นจบนะคะ ชั้นจบ แบบชั้นล่างสุดเป็นขนมปังหุ้มอะไรเงี้ย แล้วก็ขีด ขีดแบบขอบ ขอบ ขอบนิดนึง นี่นะคะ มันก็จะจบแล้วค่ะ ขนมปังชิ้นนี้ ขนมเค้กเสร็จละ ทีนี้เราจะวาดความหนาเขานิดนึงนะ เขาจะมีความหนาเหมือนเป็นขนมปังสามมิตินิดนึง นี่ค่ะ มีความแบบเห็น เห็น เห็นเนื้อข้างหลังนิดนึงนะคะ โค้ง มีความโค้งนิดนึง ก็คือต่อมาทีเนี้ยเราอยากจะให้ตรงเนี้ยมันดูมีมิติ เราเอาสีแดงก็ได้ค่ะ มาเติมแบบให้มันดูเหมือนเป็นเส้นตัดให้มันดูมีความโค้งอะไรเงี้ย นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง สีแดงมาช่วย ไม่งั้นมันจะกลายเป็นก้อน ดูไม่ ดูไม่เป็นมิตินะคะ มัน มันผสมกันอะนะคะ เอาสีแดงมาคั่นนิดนึง อันนี้ที่พี่ปูทำนะคะ ก็จะใช้แบบนี้ อืม นี่คือขนมเค้กของเราเสร็จแล้วค่ะ ตัดออกมาจากก้อนใหญ่ ก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ วาดเร็วมากวันนี้ <laughs> ทักทายได้นะคะ พูดคุยได้ อันนี้เลิก อ่ะ มา เราจะวาดจาน เสร็จแล้วนะคะทุกคน เราใช้สีน้ำเงิน ใช้สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินนี้ ใช้สีน้ำเงินเพราะว่าสีน้ำเงินน่ะ มันเป็นสีที่ เอ่อ อยู่เป็นคู่ตรงข้ามนะคะ กับสีที่ใช้ไปแล้ว มันจะได้ไม่กลืนนะคะ มันตัวเป็นทำให้มันเด่นขึ้นนั่นเอง ทีนี้เราก็ต้องกะ กะว่าเราจะวาดจานประมาณไหน ลอง ลองวน วนในอากาศในจินตนาการก่อน ก่อนที่จะลงจริงนะคะ เราจะให้มันเป็นจานกลมๆ นิดนึง แบบนี้ นี่นะคะ อืม จานของเราจะกลมนิดนึง กลมเบี้ยวๆ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครไม่ชัวร์ใช้ดินสอก็ได้นะ อ่ะ ประมาณนี้นะ เป็นขอบจาน จะ ขอบจานจะสีน้ำเงิน อ่ะ ป้าปูค่อยๆหมุน แล้วเราก็เติม เติมสีน้ำเงินให้มันชัดขึ้นนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราแค่ล่าง ถ้าใครไม่ ไม่ชัวร์แบบมือไม่นิ่งอ่ะ ก็ใช้ดินสอลงเบาๆก่อน ใช้ดินสอลงเบาๆก่อนนะคะ นี้แบบพี่ปูก็ลงไปเลย <laughs> เสี่ยง อ่ะ หมุนหมุนหมุน มันจะระบายง่ายขึ้นนะคะ วันนี้แบบไลฟ์เร็วมาก มันไม่ได้มีอะไรต้องระบายเยอะ นี่คือจาน ขอบจานนะคะ สไตล์เกาหลี ขอบจานสไตล์เกาหลี มีขอบสีน้ำเงิน นี่นะคะ มีใครอยากทักทายอะไรไหม คุยได้นะคะ ใครชอบรูปประมาณไหน อยากให้พี่ปูวาดประมาณไหน บอกได้นะ คุยได้เลย อ่านี่ค่ะ เรียบร้อย ได้แล้วนะ จานของเรา จานของเรา เราจะวาดแบบไม่ใช่สไตล์ผู้ใหญ่วาดมากนักนะคะ เราจะวาดแบบสไตล์เด็กๆวาดนะคะ สไตล์เด็กๆ แบบลายเส้นเด็กน้อยอะไรอย่างงี้นะ คอนเซปต์ของช่องนะ เอ่อ ที่ ที่ ที่พี่ปูมาวาดหลังๆนี้จะเป็นแบบนั้นนะคะ จะแบบอยากให้น้องๆ อย่างน้องเคนตะ ถ้าเขามาดูเขาจะได้รู้สึกว่ามันไม่ยาก เขาน่าจะวาดได้อะไรแบบเนี้ย ก็เลยวาดออกมาเป็นแนวน่ารักน่ารัก ไม่ได้ดูยากเกินไปนะคะ ทีนี้เราว่าจะลงพื้นจาน คือถ้าใครไม่อยากลงก็ข้ามได้นะ คือแบบเป็นพื้นขาวแบบนี้ก็ได้ แต่พี่ปูจะลงด้วยสี สีม่วง หรือถ้าใครมีชมพูอ่อนก็ลงชมพูอ่อน แต่มันไม่มีก็เลยลงเป็นสีม่วงนะคะ แทนสีชมพูอ่อน อ่ะลงไป ระวังมันไปกินสี สีน้ำเงินนะ ก็ ทาไปเรื่อยๆค่ะ ให้มันเต็ม เติมเต็มช่องว่างไปเรื่อยๆนะคะ นี่เลย มันก็จะแบบเป็นสีที่อิ่มเต็มน่ารักน่ารัก อืม โอเค ถ้าใครชอบงานวาดรูปอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถกดติดตามได้นะคะ จะได้มาเห็นแจ้งเตือนนะ เห็นแจ้งเตือน เวลาโพสต์ใหม่ เวลาลงโพสต์ใหม่ หรือว่าแจ้งว่าวันนี้ไลฟ์ วันนี้ไม่ไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ มีโพสต์ใหม่ลงแล้วนะ อะไรแบบเนี้ย มันก็จะแจ้งให้ ถ้าได้กดติดตามไว้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม แล้วก็พูดคุยทักทายกันเข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆเลย อ่ะ นี่ค่ะ แล้วก็โจทย์วันนี้ก็ได้มาจากน้องมิกนะคะ น้องมิกขอไว้ อยากได้ขนมเค้กเชอรี่นะคะ พี่ปูวาดให้ละ เดี๋ยวตอนนี้จะติดอีกอันนึงจะเป็นคัพเค้ก คัพเค้กช็อกโกแลตนะคะ คัพเค้กช็อกโกแลตเนี่ยน่าจะใช้สีไม้ คิดว่าพี่ปูจะใช้สีไม้ เดี๋ยวลอง ลอง ลองออกแบบก่อน จะออกแบบด้วยสีไม้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาวาดให้ดู นี่ ค่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเอาสีแดงอะมาเติมลูกเชอรี่ให้มันเด้งขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะคะ อืม นี่ค่ะ จานของเรา เดี๋ยวเราจะวาดช้อนกับส้อม ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับภาพขนมเค้กเชอรี่น่ารักน่ารักนะคะ เสร็จแล้ว เอาไปใส่กรอบติดโต๊ะทำเขียนหนังสือนะ ไปติดผนังห้องตกแต่งว่าเออเนี่ยเป็นภาพที่เราวาดเองนะอะไรเงี้ย หรือเขียนทำการ์ดนะคะ ทำปกการ์ดให้เพื่อนก็ได้ เป็นของขวัญที่เราทำเองแบบเนี้ยค่ะ ชิ้นเดียวในโลก <laughs> นี่นะคะ หรือใส่กรอบก็ได้นะคะ มันแบบน่ารักมากๆเลย มันอยู่ที่การเลือกสีอะค่ะ ถ้าเราเลือกสีได้น่ารักมันก็จะออกมาน่ารักนะคะ ก็ลองศึกษาเรื่องสี ถามพี่ปูก็ได้นะคะ ถ้าอยากให้แนะนำอะไรก็ถามมา จะได้รู้ว่าโอเค อยากรู้เรื่องนี้นะ อะไรเงี้ย ก็จะไปหาคำตอบมาให้ หรือถ้ารู้เลยก็จะตอบให้ได้นะคะ อ่ะ ตอนนี้ระบายจานอะไรเสร็จแล้วนะคะ กำลังจะมาเก็บ จะมาเก็บ เอ่อ ความที่ว่าสีบางทีมันมาทับกันนะคะ ให้มัน โดดเด่น เชอรี่ให้มันโดดเด่น อ่า อืม แบบนี้ เชอรี่ก็จะโดดเด่น ใช้สีเขียว สีเหลืองมากินสีเขียวก็สีเขียวเติมแบบนี้ค่ะ แต่มือให้มันนิ่งๆนะคะ วาดให้มันทับเส้นเดิม อืม นี้ ลองดูซิว่าถ้าเราใช้สีแดงมาแรงเงามันจะเห็นเพิ่มไหม เราสามารถทำให้มันดูมีมิติได้ด้วยการเอาสีแดงเข้มเนี่ยมาผสมเติมที่ลูกเชอรี่ได้นะคะ มันก็จะดูมีความมีมิติมากขึ้น มีมิติมากขึ้นอีก รู้สึกจะมันจะไม่เข้มกว่า สีที่มีมันไม่เข้มกว่านะ ขอดูก่อน สีชอล์กที่สั่งมาเพิ่มเป็นกล่องเล็ก พี่ปูว่ามันเพียงพอนะกับการวาดรูประบายสีง่ายๆแบบเรา ไม่ต้องซื้อกล่องใหญ่ก็ได้นะคะ ซื้อแค่ สิบสอง สีอ่ะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ สามสิบ กว่าบาทเองถูกมากนะคะ สามสิบ กว่าบาท สิบสอง สี ก็ ก็เพียงพอแล้วนะคะ ของพี่ปูตอนแรกซื้อแบบกล่องใหญ่ ก็ใช้หมดเพียงแค่บางสีเท่านั้น หมดไม่พร้อมกัน พอดีไปกินสีแดงไปกินสีจาน <laughs> เก็บก่อน เก็บก่อน เนี่ย ถ้าเกิดทุกคนระบายเติมไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะยิ่งเติมยิ่งเละ อ่ะ พอ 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 เสร็จแล้วค่ะ จานขนม ทีนี้เราจะมาวาดช้อนกับส้อม ก็จะเสร็จแล้วนะ จะใช้สีชมพู ช้อนส้อมสีชมพูนะ ส้อมก็ง่ายๆ วาดล่างก่อน เหมือนตัว ยู นะคะ แล้วก็ขีดตรงกลาง แล้วเราค่อยมาใส่ความหนาของ คือฝนฝนถูถูสีเนี่ย มันก็จะมีความหนาเกิดขึ้น แล้วก็ไล่ให้มันเป็นทรงของส้อม เท่านั้นเองนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย เนี่ย ทุกคน เป็นส้อมน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ลากด้ามนะคะ ลงมาตรงๆ ลากตรงๆลงมา แล้วก็คือมันก็จะมีความหนา เราก็ถูไปถูมาเท่านั้นเอง ดูแบบทรงมิติซ้ายขวาให้มันดูสมดุลนะคะ นี่ค่อยๆเติม ค่อยๆเติม ใจเย็นๆนะคะ แบบนี้ก็ได้ละส้อม ส้อมน่ารักน่ารักนะคะ แล้วเราก็วาดช้อน วาดวงกลม เป็นช้อนกลมๆน่ารักน่ารัก แบบนี้ พอช่วงขอบๆเราก็ค่อยแบบทำให้มันเข้ม เขาเรียกอะไร คมคม คมคมนะคะ ค่อยๆแบบช่วงขอบๆนี้ต้องใจเย็นๆหน่อย นี่ อ่า ได้ละ ช้อนเป็นแบบช้อนกลมๆ แล้วเราก็ลาก อันนี้คือด้ามใช่ไหม แล้วเราก็ค่อยๆเติม ดูให้มันพอ balance แบบ เออ แบบอยู่กับส้อมไซส์นี้แล้วมันน่ารักอะไรเงี้ย อยู่ด้วยกันได้นะคะ ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กเกินไป ให้มันเข้าคู่กันนะคะ ส้อม ช้อนส้อมให้มันเข้าคู่กันได้พอดี เพียงเท่านี้เองค่ะ เพียงเท่านี้เองก็ได้ ช้อนกับส้อมที่น่ารักน่ารักแล้ว อ่ะ เติมให้มันดู <laughs> โอ๊ย อ่ะ พอได้ พอได้ พอได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับรูปนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นขนมเค้กเชอรี่ มีเชอรี่สามอัน ขนมเค้ก แล้วก็มีไส้สีเหลือง อยู่บนจาน แล้วก็มีช้อนส้อม เซ็นชื่อตรงนี้ อ่า นะคะ เซ็นชื่อตรงนี้ได้เลย เรียบร้อยนะคะ วันนี้มาด้วยความรวดเร็วนะคะ ว่าเสร็จสำหรับวันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะมาไลฟ์อะไร เดี๋ยวจะเป็นขนมคัพเค้กช็อกโกแลตไหม หรือจะเป็นอย่างอื่นก็รอติดตามชมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูตอนนี้และย้อนหลังนะคะ แล้วเราพบกันในไลฟ์ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี